เยียวยารากหญ้า
ขอบคุณ รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ผมเห็นด้วยกับ ทางรัฐบาลนะครับที่ ระงับไม่ให้ออกใบอนุญาตป.12 นะครับหรือว่า อนุญาตพกพานะครับ ตามที่เป็นข่าว ทางโซเชียลนะครับ มีการยิง กัน3ศพที่กำแพงเพชรนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้น ทีมสจ.โต้งนะครับที่ปราจีนบุรี เนื่องมาจาก ที่ไม่ได้เกรงกลัวเรื่อง กฎหมายแล้วก็ได้พกพาอาวุธปืนไปได้ทั่ว ทั้งจังหวัดทั่วทั้งประเทศ เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับทางรัฐบาล กับกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ได้ระงับการ พกปืนทั่วราชอาณาจักรหรือว่าป.12 นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
ต้องขอบคุณ รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย